สวัสดีค่ะพบกับช่อง
สอง
สองคนเกมเมอร์ใบข้าวใบบัวนะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ผู้เล่น
4 คนมันเล่น4 คนนะคะ มันเล่นกี่คนก็ได้แต่เราจะเล่น2 คนนะคะเรามี2 คนเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเข้าเกมกันเลย มันมีเกมให้เลือกนะคะ ตอนนั้นเราเล่นยังไม่หมดเลยนะ เราจะเล่นเกมปลาพายค่ะ2 คนค่ะ เราเป็นสีน้ำเงินนะ เราไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันแล้วอะ
เฮ้ยข้าวสีแดงมันปลาหนู
โอ้ยเพื่อนปลาใส่เราสิ
นี่เลย
โอ้เพื่อน ฉันว่ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างนะเพื่อน โอ้ยเพื่อนอย่าตีใส่ฉันสิ
โอ้ยแดง
เพื่อน-1ไปเลยอ่ะ
ไม่
ที่ก้าวเท่าอีกกินอีก หยุดเลยแก อีกแก หยุด ให้มันจะมากเกินไปแล้วนะเพื่อนเย้ ชนะนะคะ
ได้7ได้7เพราะหนูลบไป1หนูลบไป1ตอนแรกหนูได้อะไรนะ
เราเล่น อุ้ย ผิด เล่นผิดอันค่ะน้องๆเราเล่นอันนี้นะ
ทุกคนน้องๆคะ ถ้าเสียงมา ตอนนี้นะคะฝนตกก็ถ้าเสียงมาก็ขออภัยด้วยนะคะ
โอ้โหสีฟ้าเก็บได้เยอะมากค่ะของ
อ้าวทำไมหนูไม่ยืนตรงนี้
ยังไม่ได้ของเลย
เปอร์มา เปอร์มา
โอ้ยสีฟ้าได้ของเยอะมาก โดนตัวเอง ใช้ของโดนตัว
เขามัวแต่ไปเก็บของ โอ้
บอกเลยสีน้ำเงินยังไม่ได้บอกเลยเนี่ยสีฟ้าแย่งนะคะเรา
สีน้ำเงินก็คือคุณนั่นแหละ สีเหลือง
ไม่สีฟ้า จะเอ้า ได้ละ โอ้ยขอ เย่
เฮ้ยพี่ข้าวนี่คือที่พระราชินีของหนู
โอ้สีแดงสีแดงทำสีแดงก่อน เย้สีน้ำเงินชนะนะคะน้องๆสีน้ำเงินชนะอีกแล้วดีใจ
เออถูกพัน
กดตรงนี้ เย
ถ้าเสียงกระทบเข้ามาก็ต้องขออ้ภัยด้วยนะคะเพราะว่าฝนตก
เฮ้ยนั่งดีๆสิคุณ เราเล่นอะไรดีนะเล่นอะไรดีถ้าซ้ำกันขออภัยนะคะเพราะเราไม่รู้เราจำไม่ได้นะคะเราไม่ได้ดูคลิปเก่ามานะคะ
เราสมองเสื่อม
ไปอยู่ที่ใคร โอ้
โอ้ พี่คะหนูขอบ้าง
โอ้คุณจะแย่งผม เฮ้ยดักอย่างนี้เลยเหรอ คุณอย่าดักเยอะสิครับ
คุณก็รู้ว่าผมเดินช้าอยู่นี่
เฮ้ยไม่ดักทั้งนั้น ไม่นะ เย้เราได้112นะคะทุกคนเราได้3คะแนนนะคะแข่งกันนะคะเราจะแข่งกับพี่ใบบัว สุดที่โกงของนี้
อย่า
เล่นอันนี้นี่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 เอา นี่นี่นี่ ระเบิด มีด่านหลายด่านนะคะเราเลือกด่านนี้ค่ะ ด่านนี้นะคะด่านที่2ว้า สีฟ้า สีฟ้ามีระเบิดสีแดงมี สีฟ้ามี โอ้ยได้ ตายโอ้สีฟ้ามีว้า
ผมคือวิญญาณเล่ร่อน
นี่ สม สีแดงชนะนะคะ สม สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฉันต้องเล่นบ้าระเบิด บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะกดแจ้งเตือนกดใจใน TikTok ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ